สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อธิปัตย์บุษบาลครับสวนองุ่นเกศปรียานะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะร่วมรับชมวันนี้ผมพาทุกๆท่านมาดูต้นองุ่นนะฮะ องุ่นในกระถางองุ่นในเข่งนะฮะตัวนี้ วันนี้ผมทำบ้านให้เขานะครับ นี่ครับ ผมทำทำค้าง ทำค้างให้ต้นองุ่นในกระถางต้นนี้นะฮะ รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ นะครับ วันนี้ทำบ้านให้น้ององุ่นในกระถาง องุ่นต้นนี้ผมปลูกมาประมาณ สองเดือนได้แล้วนะฮะประมาณสองเดือน ตอนแรกที่ปลูกอะมันใบมันเหลืองเหมือนกับมันจะ มันจะตายนะฮะแต่ตอนนี้ก็ฟื้นละ ในช่วงที่ลมกระโชกแรงๆนะครับลมแรงๆเนี่ยครับ ตอนนี้ก็เริ่ม ดีขึ้นมาแล้วสวยละ นะฮะ พันธุ์ที่ผมเลือกที่จะเอานำมาโชว์ในกระถางก็คืออลิสันนะครับอลิสันซีเลสองุ่นไร้เมล็ดลูกแดงนะครับ ผมปลูกที่ที่สวนน่ะประมาณสามสิบพันก็ เลือกได้ตัวนี้แหละถือว่าเป็นตัวที่ทีเด็ดที่สุดแล้วแหละที่จะนำมาลงกระถางนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ทำ เอ่อทำบ้านให้เขานะฮะ เนี่ยครับ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตพัก แป๊บหนึ่งเพื่อที่จะแกะ แกะไอไอเทปพวกนี้ออกนะฮะ โอเคครับ อันนี้ผมเอาเทป แล้วก็เสาที่ปัก ค้ำออกแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือเฉพาะต้นก็ อ่อนระทวยนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะใช้ ค้างที่ผมเตรียมไว้ทำไว้เนี่ยนะฮะ ปักลงตรงนี้เลย อ่ะโอเค ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ปักลง ไอ้ตัวเนี้ยเป็นเป็นเหล็กสามหุนนะฮะเหล็กสามหุนและทีนี้ผม ผมทากันสนิมไว้นะฮะแล้วก็เพื่อป้องกันการเกิดสนิมและก็ ปุ๋ยน้ำ ที่กัดเซาะเหล็กตรงนี้นะฮะ ผมก็เลยใช้ท่อ พี วี ซี นะฮะ แล้วก็ใช้ปูน ปูนยัดลงเข้าไปนะฮะเพื่อป้องกันสนิมไม่ให้ ไม่ให้กัดเหล็กครับ นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ แล้วทีนี้ผมก็จะทำการล็อก ล็อกโดยการใช้ เครื่องรัดนะครับอันนี้คือเครื่องรัดกิ่ง ครับ โอเคครับ ทีนี้ผมใช้ เครื่องรัดกิ่งเนี้ยหนีบแล้วนะครับ รัดเทปไว้กับกับค้างกับ ต้นเสาต้นนี้ ให้เขาได้เดินขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ในส่วนของปลายนี้ ผมก็จะเลี้ยงมาจนถึงถึงจุดนี้แล้วผมก็จะตัดเด็ดยอดนะครับเพื่อที่จะให้เขาแตก ไอ้ตัวนี้ผมจะใช้สาม สามแขนนะฮะตามรูปทรงค้างที่ผมทำไว้เนี่ยนะฮะ แล้วก็เลี้ยงขึ้นไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับมันจะติดลูกมากน้อยแค่ไหนนะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะตอบสนองกับ กับบ้านเราได้มากที่สุดเลยนะครับตอนนี้เป็นพันธุ์ที่ผมประทับใจที่สุดนะฮะ แล้วก็อ่ามีหลายคนนะครับถามมาว่า เทปตัวเนี้ย ที่เวลาเสียบยอดติดตาเนี่ย เมื่อไหร่หรือเวลาไหนค่อยค่อยแกะออกได้นะครับ จริงๆแล้วก็คือต้องให้เขาแข็งแรงก่อน นะฮะ อย่าเพิ่งไปรีบแกะออกนะครับบางคนอ่ะได้ แทงยอดออกมาได้ประมาณสักยี่สิบเซนยี่สิบสามสิบเซนอย่าพึ่งนะฮะ ถ้า ถ้าไม่ได้นับวันเวลานะครับก็ให้ดู ดูว่าคอไอ้ตรงเนี้ยมันเริ่มกิ่วนะครับ มันเริ่มรัดละ ค่อยแกะออกก็ได้หรือจะ ดูประมาณว่าประมาณสักเมตร เมตรหนึ่งหรือเมตรกว่าก็ได้เนี่ยอย่างของผมเนี่ยประมาณเมตรหนึ่งได้แล้วเนี่ยนะฮะ ผมก็จะแกะออกเลย นะครับเพื่อที่จะ กันลืมบางทีอ่ะเราก็ลืมแล้วแล้วมันก็ รัดคอนะครับเพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยไม่ย่อยสลายไม่ไม่ขาดเองนะฮะเราจะต้องใช้วิธีการ แกะออก นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เทปที่แกะออกนะฮะและทีนี้แผลเขาก็ ประสานกันแล้วก็ สนิทแล้วนะฮะอันนี้ถือว่าแข็งแรงแล้วเพราะว่าต้นก็ค่อนข้างที่จะ ที่จะโตได้ยาวได้ประมาณสักเมตรหนึ่งเมตรกว่าแล้วนะครับ ก็จะดูแลกันต่อไปนะฮะอันนี้คือ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมองุ่นในกระถางองุ่นในเข่งนะฮะ ที่ผมปลูกไว้โชว์แล้วก็ทำบ้านใหม่ให้เขา นะครับ นะครับประมาณนี้ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการ ปักค้างให้กับต้นองุ่นในกระถางนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ที่ปลูกองุ่นนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้อธิปัตย์บุษบาลขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ